แอสโทรา the Grim ผู้ที่ถูกเรียกขานว่าเป็น Redeemer of the Lost หรือผู้ไถ่บาปของเหล่าผู้คนที่หลงทาง ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงเหล่า Death Company นั่นเอง เขาดำรงตำแหน่งเป็น High Chaplain ของ Blood Angel Chapter ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดในหมู่ Chaplain ด้วยกันเอง และถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใน Blood Angel Chapter แต่หน้าที่ของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะถูกจำกัดอยู่แค่ใน Chapter เดียว เขาได้รับหน้าที่ในการมอบ Emperor Peace สำนวนสุภาพของคำว่าการุณยฆาต หรือก็คือการทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตลงโดยปราศจากความเจ็บปวด ไปสู่เหล่า Space Marine ที่ตกอยู่ในภวังค์ของอาการ Black Rage ทุกนาย นั่นเท่ากับว่าหน้าที่ของแอสโทราดนั้นจะครอบคลุมไปทุก chapter ที่สืบสายเลือดมาจาก Primarch Sanguinius เลยทีเดียว ซึ่งว่ากันว่าไม่มีหน้าที่ใดใน Blood Angel ที่จะมีทั้งเกียรติอันสูงส่ง พร้อมๆกับความน่ารังเกียจอันต่ำตมไปมากกว่านี้อีกแล้ว โดยเกียรติที่เขาได้รับ คือการที่เขาได้เป็นผู้ไถ่บาปอย่าง Redeemer of the Lost ผู้ที่ต้องแบกรับหน้าที่อันยากลำบาก และเป็นหน้าที่ที่ขาดไปไม่ได้สำหรับเหล่า Blood Angel ส่วนความน่ารังเกียจที่เขาต้องแบกรับ คือการที่เขาต้องสังหารสหายที่สืบสายเลือดมาจากแซงกวิเนสด้วยมือของตนเองทำให้เขาเนี่ยแหละ คือบุรุษที่เหมาะสมกับคำว่าทูตสวรรค์แห่งความตายอย่างแท้จริง ผู้ที่สวมใส่หน้ากากสีหน้าเศร้าหมอง พร้อมๆกับถือขวานประหารชีวิต ที่จะคอยยืนเคียงข้างเหล่า Death Company ไปจบจนวาระสุดท้ายในสมรภูมิของพวกเขา จงปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยเกียรติเหล่าพี่น้องของข้าไม่ใช่เพราะพวกเขานำชัยชนะมาให้พวกเราในวันนี้ แต่เพราะสักวันหนึ่ง พวกเราอาจจะมีชะตากรรมดังเช่นพวกเขาคำพูดของแอสราเดอะกริมที่ได้กล่าวต่อสหายร่วมสายเลือดจากเซงกุเนียส หน้าที่ของแอสโทรานั้นดูเรียบง่าย แต่เส้นทางการเดินทางของเขามันกว้างไกล เพราะหน้าที่ของเขาไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ chapter เดียว แม้ว่าเขาจะดำรงตำแหน่งอยู่ใน Blood Angel Chapter อย่างเป็นทางการก็ตาม อีกทั้งเป้าหมายการสังหารของเขา ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ติดอยู่ในภวังค์ของอาการ Black Rage แต่เขาจะเลือกบุคคลที่โดนอาการเข้ากลืนกินโดยสมบูรณ์แบบเท่านั้น ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่สามารถฟื้นคืนสติกลับมาได้อีกต่อไป และว่ากันว่าเขาสามารถสัมผัสได้ถึงเสียงซิมโฟนีของผู้ที่ตกเข้าสู่ภวังค์ Black Rage อย่างสมบูรณ์ทำให้เขาสามารถเดินทางไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องได้ อีกสิ่งหนึ่ง หลายท่านอาจจะสงสัยกันว่าทำไมแอสโซลาถึงต้องต่อสู้กับบุคคลที่โดนอาการ Black Rage เข้ากลืนกินโดยสมบูรณ์ด้วย เพราะมันมีอีกหลายวิธีมากๆ ในการปลิดชีพบุคคลเหล่านี้ทิ้งซะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปห้ำหั่นกับพวกเขาในระยะประชิด สาเหตุนี้มาจากความต้องการของตัวแอสโซลาเอง เขาต้องการที่จะจุดประกายความมุ่งมั่นครั้งสุดท้าย ให้แก่สหายที่ตกอยู่ในภวังค์ Black Rage เพื่อให้พวกเขารับรู้ว่า พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่อยู่ และพวกเขากำลังทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ เพื่อพี่น้องของพวกเขาใน chapter นี่คือของขวัญชิ้นสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา ที่ดีที่สุดเท่าที่แอสโซลาจะสามารถมอบให้ได้ ก่อนที่จะปลิดชีพสหายเหล่านั้นทิ้งซะ และอีกเรื่องหนึ่ง คือปกติแล้ว ในอารามป้อมปราการของ Space Marine แต่ละ chapter จะมีสถานที่ที่ถูกเรียกว่า Reclusiam หรือจะเรียกภาษาบ้านๆว่าโบสถ์ก็ได้ มันเป็นสถานที่ที่เหล่า Chaplain จะมาทำพิธีกรรมประจำ chapter กัน แต่แอสโซลาจะมี Reclusiam เป็นของตนเอง ซึ่งตั้งอยู่บนดาวบาว และถูกเก็บไว้เป็นความลับจากทุกคน เว้นแต่ Chapter Master ทั้งจาก Blood Angel และจาก Successor Chapter ทั้งหมด โดยจะมีกลุ่มคนที่คอยปกป้องสถานที่แห่งนี้อยู่ ห้า คน ซึ่งจะถูกเรียกว่า Guardians of High Chaplain หรือ Ererim บุคคลเหล่านี้ถูกคัดเลือกมาจาก Chaplain ของ Blood Angel และเมื่อพวกเขาได้ก้าวเข้ามาสู่บทบาทนี้แล้ว พวกเขาจะต้องเปลี่ยนชุดเกราะเป็นสีดำสนิท พร้อมถอดเครื่องหมายทุกอย่างออกไป เหลือไว้แต่สัญลักษณ์ของ Blood Angel ที่จะประดับอยู่ที่กอไหล่ นอกเหนือจากนี้ที่หน้ากากของพวกเขายังถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับหัวกะโหลกทำให้พวกเขาดูมีความลึกลับเป็นอย่างมาก จนพูดได้เลยว่าหาก Commander Dante มีนักรบ Sanguinary Guard ที่คอยช่วยส่องแสงแห่งความหวังในสนามรบ Astolat the Grim ก็มีเหล่า Guardian of the High Chaplain ที่คอยเป็นองครักษ์เงาทมิฬที่ช่วยปกปิดความดำมืดของ Blood Angel คราวนี้มาดูอุปกรณ์เฉพาะตัวของ Astolat กันดีกว่า ว่าตัวของเขามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ชุดเกราะ Artificer Armor รูปแบบพิเศษ มันเป็นงานระดับ Mastercraft ที่ถูกออกแบบให้สีชุดเกราะเป็นสีแดงเข้ม และมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อลายทาง โดยมีหัวกะโหลกประดับกลางอก หัวเข่าทั้งสองข้าง และกอไหล่ทั้งสองฝั่ง อย่างที่สอง Wing Jump Pack รูปแบบพิเศษ ที่เลียนแบบปีกของ Sanguinius แต่ถูกย้อมเป็นสีดำสนิท เพื่อให้เวลาที่แอสโซลากระโจนลงมาจากบนฟากฟ้า เขาจะดูเหมือนเป็นเพชฌฆาตที่น่าเกรงกลัว อย่างที่ สาม The Executioner Axe ขวาน Power Axe สองมืออันทรงพลังระดับ Mastercraft ว่ากันว่ามันเป็นขวานที่คมกริบมาก จนสามารถผ่าทะลุสนามพลังได้เลยทีเดียว โดยตรงบริเวณด้ามจับได้ถูกออกแบบมาให้คล้ายกับกระดูกสันหลังของมนุษย์ อย่างที่ สี่ Eminence Sanguis พาหนะส่วนตัวของ High Chaplain แห่ง Blood Angel Chapter ซึ่งยังไม่มีรูปลักษณ์ออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ว่ากันว่ามันเป็นยานที่โฉบเฉี่ยวและรวดเร็วเป็นอย่างมาก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของเรา โฟร์ เค คลิปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลย ที่ช่วยต่อท่อน้ำเลี้ยงให้ช่องนี้เดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ ซึ่งรวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Legendary War Game ที่ได้ทำการสนับสนุนคลิปนี้มานะครับ และขอขอบพระคุณผู้รับชมทุกท่านมากๆเลย ที่ทำการรับชมกันมาถึงจุดนี้ ถ้าใครชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนช่องผมเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้เลยนะครับผม โดยผู้สนับสนุนทุกท่านเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการรับชมคลิปก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม คลิปนี้ก็คงจบลงที่เท่านี้แล้ว เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ